เวลาเราเกลียดใครเราพยาบาทใครสักคนเวลาคนที่เขามาทำไม่ดีกับเราเนี่ย เราจะทำยังไงเราจะรับมือยังไงก็ ให้เราปรับแนวคิดนะครับ ตรงนั้นก็คือแนวคิดมันเป็นไปในทางโทสะจริตนะครับ มันมีความโกรธความอาฆาต เรารู้สึกว่าเราสูญเสียนะเขามาเบียดเบียนเราเขามา ละเมิดเราพอมันปรุงไปในทางโทสะนะมันความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันก็ ไม่ชอบ รู้สึกไม่พอใจกับการที่มาถูกเบียดเบียนเนี่ย ก็ให้เราปรับแนวคิดสมัยว่า ถ้าคิดอย่างเงี้ยมันเป็นลบเราเป็นทุกข์นะแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นมันไม่มีความสุขหรอกคิดแบบเนี้ย นะพอเบอร์โทรศัพท์เขาขึ้นมามันก็ขัดข้องแล้วขัดข้องใจแล้วหรือเห็นหน้าเขาเดินมาเห็นหน้าไกลเราก็ยังไม่ทันรู้เลยว่าเขาจะเดินเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมาพูดเรื่องดีๆมาบอกข่าวดีเราเนี่ยแต่ใจเราไปแล้ว อย่างเงี้ยแนวคิดความคิดอย่างนี้ให้เอาสติเข้าไปทักท้วง ให้เขาเปลี่ยนแนวความคิดเป็นว่า อาจจะตั้งสมมติฐานก็ได้แต่มันก็เป็นไปเพื่อให้เราทุกข์น้อยลงนะเพราะว่าการ ที่เขามาทำกับเราเนี่ยเราต้องมา รับผล การกระทำของเขาเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยมาผลมันถึงตกมาถึงนี้ถ้าเราเป็นคนเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปนะ ก็ให้เรานึกซะว่าเราอาจจะเคยทำเขาไว้นะชาติที่แล้วอันนี้คือเรามาชดใช้คืนซะ มันก็เบาไปอีกเรื่องแล้วขออโหสิกรรมนะแล้วก็อย่าไปผูกพยาบาทคิดซะว่าเราอาจจะทำเขาไว้มากกว่านี้ก็ได้อันนี้เราได้ใช้คืนอาจจะไม่สะสมกับที่เราเคยทำเขาไว้ในอดีตก็ได้